เรื่องของสถานการณ์โควิดอีกนิดนึงนะคะ การเข้มงวดกวดขันบริเวณแนวชายแดนไม่ให้มีการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย
ฮะ
มี2กรณีเกิดขึ้นในเวลาไล่เลี่ยกันเลยนะคะ คดีหนึ่งเนี่ยเกิดตอนกลางคืนเนี่ยนั่งรถกระบะป้ายแดง
ฮะ
อันนี้คือขาออกพี่ติ่ง
ครับ
นี่คือลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายมาแล้ว เป็นชาวเมียนมา 7 คนหญิง 4 ชาย 3 นะคะ เข้ามาได้เรียบร้อยแล้วนะ ผิดกฎหมาย
ฮะ
มาหางานทำแต่ไม่มีงานให้ทำ
อืม
มาเจอโควิดในเมืองไทยก็เลยถอนใจนะคะทอดถอนใจได้แต่ยอมแพ้แล้วก็ขึ้นกระบะเนี่ยค่ะจะกลับบ้านแล้วจะกลับเมียนมา
คือเข้ามาได้แต่กลับโดนจับ
<laughs> โดนจับตอนขากลับ
เนี่ยตอนเข้ามาคุณจะโดนจับตั้งแต่ตอนเข้ามาแล้วนะฮะ
<laughs> โดนจับตรงขากลับนะคะ ตอนที่ผ่านจุดตรวจสามแยกดอยอ่างขาง ที่ตำบลแม่งอนอำเภอฝางของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเขาบอกว่าทางการไทยเข้มงวดกวดขันเหลือเกิน ก็เลยตัดสินใจกลับภูมิลำเนาที่เมียนมาดีกว่า มีคนนำพาชาวไทยด้วยพาออกนะคะนายทุนเอดอนแก้ว ให้การยอมรับว่าไปรับกลุ่มแรงงานต่างด้าวมาจากแยกวัดหาดสำราญอำเภอฝาง เพื่อจะส่งพื้นที่บ้านปางม้า ได้ค่าจ้างคนละ500จะส่งกลับเมียนมาแต่โดนจับซะก่อน
ครับ นี่นะฮะ
ส่วนอันนี้อีกคณะหนึ่ง
ครับ
อีก13คนทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 5 กองกำลังผาเมืองค่ะจับเมียนมาได้อีก20คน
อันนี้จะเข้า
อันนี้ชาย7หญิง13ขออภัยเมื่อกี้บอก13คน20คนอันนี้ขาเข้าเจอตรงช่องทางหนองเขียวตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาว
นี่ฮะ
สารภาพว่ามาจากเมืองตองจีและเมืองน้ำจางของเมียนมาจะเข้ามาหางานทำในกรุงเทพแต่โดนจับซะก่อนนะคะ
ครับ
โอ้โห
นี่นะฮะสถานการณ์โควิดนี่พม่าก็ไม่ได้ต่างจากเราเลยแย่กว่าเราอีกนะครับ
ค่ะ
แล้ว